TOYOTA YARIS Cross นะคะ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันยี่สิบ สีขาวสวยเท่ๆดุดันคันนี้เลยนะคะ ออกแบบมาเป็นตัวลักษณ์โฉมใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะ รูปลักษณะหน้าตาของเขาเนี่ยค่ะ เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็คือจะออกแบบมาเป็น two-tone เหมือนกัน เราก็จะให้ราคาพิเศษกับลูกค้าแน่นอนนะคะ กับคันนี้เลยเหลือเพียงแค่ สวัสดีค่ะ พบกับโบอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ วันนี้นะคะโบก็จะมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ กับลูกค้าทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่สวยมาก แล้วก็เป็นรถที่ยอดฮิตนิยมมากสำหรับวัยนักศึกษาหรือวัยทำงานนะคะ เหมาะกับการใช้แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ TOYOTA YARIS Cross นะคะ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันยี่สิบ สีขาวสวยเท่ๆดุดันคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะพามาดูนะคะ ภายนอกภายในของเจ้าตัว TOYOTA YARIS Cross คันนี้นะคะ ว่ามีอะไรน่าใช้แล้วก็เหมาะกับวัยทำงานวัยนักศึกษาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อ่าบอกเลยว่า Yaris นะคะ Cross คันนี้ออกแบบมาเป็นตัวลักษณ์โฉมใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะ รูปลักษณะหน้าตาของเขาเนี่ยค่ะ เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ดูในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้ด้านหน้าของเขานะคะ จะมีในส่วนของตัว พลาสติกไฟเบอร์นะคะ สีดำเงานะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ สีเงินนะคะ อันนี้เป็นโลโก้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ก็คือบอกเลยว่าจากตัวที่โฉมเก่าก่อนนะคะ ตัวนี้ออกมาได้แบบว่าดุดุดันเท่มากๆนะคะ แล้วก็พร้อมในส่วนของตัวช่องระบายอากาศนะคะ ตรงนี้นะคะมีให้นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ก็คือเป็นไฟนะคะ เดิมๆจากศูนย์โรงงานนะคะ ใสปิ๊งเลยนะคะ ไม่มีการรอยแตกรอยงาใดๆนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ ถัดลงมานะคะ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว พลาสติกไฟเบอร์นะคะ อย่างดีเป็นสีดำดำเงาเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวคล้ายๆเหมือนช่องระบายนะคะ อากาศตรงนี้นะคะ เป็นรังผึ้งใหญ่ๆนะคะระบายความร้อนจากภายในห้องเครื่องนะคะ ก็คือออกแบบมาตัวนี้มันจะตัดกับโทนสีขาวนะคะ ก็คือดูให้มันดู smooth ดูเท่ขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ออกแบบมาให้พร้อมเลยนะคะพร้อมด้วยกรอบนะคะ สีดำเงาตัวนี้นะคะ เพื่อให้มันตัดกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีในส่วนของขอบคิ้วข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ สีดำพร้อมตัดขอบเป็นสีเงินนะคะ สีเทาเงินด้านๆตัวนี้คือให้มัน smooth กัน คือบอกเลยว่าลงตัวมากกับเจ้าตัว Toyota Yaris Cross คันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะแตกต่างจาก Toyota Yaris นะคะ รุ่นก่อนๆนะคะ ก็คือตัวนี้จะมีในส่วนของคิ้วซึ่งคิ้วตรงนี้ค่ะ คิ้วข้างซุ้มล้อเนี่ยค่อนข้างหนาเลยนะคะ หนามากแล้วก็เป็นที่ให้มันดู smart กันดูเท่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ โดยปกติแล้วรุ่นก่อนๆเนี่ยจะไม่มีคิ้วตรงนี้จะมีมาให้เลยนะคะ เป็นสีดำด้าน เหมาะกับตัวตัดกับสีรถสีขาวมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ล้อยางนะคะ บอกเลยว่ายางเนี่ยใหม่ๆนะคะ ตัวยางตัวนี้จะเป็นยางขอบสิบห้านะคะ แล้วก็ดอกยางเต็มๆนะคะ พร้อมกับ ล้อยางล้อแม็กอลอยนะคะ แม็กตัวนี้นะคะ ออกมาจากศูนย์เดิมโรงงานเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของสี two-tone นะคะดำนะคะ ออกตัดขอบเทาๆนิดนึงนะคะ สวยมาก คือออกไปเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็ค่ะ ใช้ตัวนี้ได้เลย กาบข้างนะคะ กาบข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ ตัดกับสีขาวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะมีรอบคันเลยนะคะ พอดีนี่ตัวนี้เลยจะเป็นตัวโฉมตัวหลังคาดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัดเป็นสี two-tone นะคะ ก็คือจะเป็นขาวดำนะคะ ตัวนี้หลังคาดำเลยนะคะ รถสวยมากเนี่ยค่ะ จะมีในส่วนของตัวสัญลักษณ์ของเขาเลย Yaris แล้วก็มีตัวคำว่า Cross อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องใหม่แล้วนะคะ ก็คือเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ซึ่งเป็นการวางเครื่องใหม่จาก Toyota Yaris ก่อนเดิมนะคะ ซึ่งกำลังและอัตราการเร่งเนี่ยจะพุ่งและดีกว่าเดิมด้วยนะคะ นี่ค่ะ รอยเดิมนะคะ รอยอาร์ตเดิมนะคะ รถสวย รถยังใหม่นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ อะไร อ่า ตัวนี้ก็ยังคงมีครบนะคะ แล้วก็มีในส่วนรถเนี่ยไม่เคยติดแก๊สนะคะ บล็อกเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตรงนี้ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะคะ คิ้วขอบคิ้วรอบคันเลยนะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็ตัดมาด้วยเป็นในส่วนของตัวพลาสติกไฟเบอร์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าออกสีมาให้เป็นสีเงินนะคะ เพื่อตัดกับสีดำให้มันดู smooth และสวยขึ้นนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำอะไรมาเลย อ่า อันนี้เราดูนะคะ รอยเดิมนะคะ คมคมเม็ดอาร์ตเดิมนะคะ กลมๆเลย ไม่มีสีโป๊นะคะ ไม่มีรอยตัดต่อหรือโป๊สีนะคะ อันนี้ก็คือเดิมจากโรงงานเลย ด้านหน้าก็เหมือนกันนะคะ เป็นรถเดิมทั้งคันนะคะ นี่นะคะรอยยางรอย คิว ซี นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ด้านหน้าตัวถังนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวฝาครอบเครื่องนะคะ อันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ จาก Toyota Yaris รุ่นก่อนๆนะคะ รถสภาพเดิมนะคะ บอกเลยว่าตัวถังเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ จุดเนี่ยค่ะ ไอ้ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้คือจุดกลมๆ คือความคมก็คงยังอยู่นะคะ ไม่มีรอยสีโป๊นะคะ น็อตก็ไม่เคยขยับนะคะ ดูนะคะ คือคงรอยเขม่าฟันเขม่าอันนี้ดำๆเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีรอยขันน็อต ห้องเครื่องสะอาดใช้งานปกตินะคะ ทุกอย่างโอเค ไม่มีการรอยแกะต่อแต่ใดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็คือจะออกแบบมาเป็นทูโทนเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นสี ดำนะคะดำด้านนะคะ แล้วก็ ตัดออกแบบนะคะ ข้างคิ้วข้างมา ซึ่งเป็นสี บรอนซ์เงินเหมือนกันนะคะ เพื่อให้มันดูมีมิติมากขึ้นกับเจ้าตัวภายในรถนะคะ แล้วก็มีการ ออกแบบหน้าคอนโซลมาได้ค่อนข้างโอเคนะคะ สวยดูดีดูสปอร์ตขึ้นนะคะ ตัวเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ เหมือนเดิมดูได้ชัดเจนเป็นสีที่สีฟ้าขาวนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ มองตัวเลขได้ค่อนข้างที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ ใช้ได้สองฝากข้างเลยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายโทรศัพท์ผ่านตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวเรือนจอก็เป็นระบบทัชสกรีนนะคะ สัมผัสมือ สามารถฟังวิทยุตัวบลูทูธนะคะ เสียบสาย ยู เอส บี ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ระบบแอร์จะเป็น แอร์ Auto นะคะ ซึ่งเวลาเราเลือกนะคะ ตัวพัดลมก็จะเป็นตัวนี้ได้เลย แล้วก็โหมดเลือกอุณหภูมิความเย็นก็สามารถปรับทางนี้ได้เลยนะคะ มีตัวเลขให้เห็นชัดเจนนะคะ ตัวเกียร์นะคะ จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งมีตัวตำแหน่งให้ชัดเจนนะคะว่าตัว P คือจะเวลาเราจอดนะคะ ตัว R ถอยหลัง แล้วก็ตัว N ใส่เป็นเกียร์ว่าง แล้วก็เป็นตัว D นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการใส่เกียร์นะคะ ระบบเกียร์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ยังคงเป็นในส่วนของตัวเบรกมือจับอยู่นะคะ ก็คือเวลาเราจอดเราก็สามารถง้างตัวนี้ขึ้น แล้วเวลาจะไปเราก็เอาลงได้ปกตินะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ อันนี้เดี๋ยวโบจะปรับให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ก็คือสามารถพับเก็บไฟฟ้าได้เลยนะคะ และที่สำคัญก็คือด้านกระจกนะคะ ที่ออกแบบมาก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวให้เรา ผู้ที่ขับขี่สวนทางกับเรามาก็คือสามารถมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่หูข้างกระจกตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะ คือบอกเลยว่าอันนี้คือข้อดีที่ชอบนะคะ ยาริสตัวนี้คือจะออกแบบมาคือในส่วนของด้านบน ด้านบนตัวนี้มันจะเป็นเนื้อผ้านะคะ ที่เป็นสีดำอ่าอ่าไม่โทนว่าเป็นดำดำมากจะออกดำเทานะคะ ซึ่ง มันจะไม่เปื้อนง่ายแล้วที่สำคัญเวลาเราเปื้อนมันเปื้อนหรืออะไรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ เช็ดสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย ๆนะคะ ที่สำคัญตัวภายในนะคะ ตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะผ้านะคะ ตัด ออกแบบเย็บมาให้ตัดโทนสีก็ก็คือจะมีคล้ายๆดำสลับได้น้ำเงินนะคะ อ่า ด้านท้ายก็นั่งสบายนะคะ ขนาดโบปรับเบาะนะคะ จากด้านหน้าเนี่ยมาค่อนข้างที่สุดและเข่านะคะ ยังจะยังไม่ชนนะคะสำหรับความสูงระดับโบนะคะหนึ่งร้อยหกสิบ หรือว่าสูงอ่าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็สามารถเข้ามานั่งด้านท้ายได้นะคะ เข่าไม่ติดนะคะ เบาะเนี่ยมันสามารถพับปรับได้นะคะสำหรับคนที่ไม่รู้นะ อันเนี้ยเนี่ยค่ะ มันสามารถปรับได้ตัวนี้มันจะมีตัวปุ่มกด ก็คือเวลาเราจะพับเบาะหรือถ้าเราไม่ใช้เราก็อยากจะเอาเป็นวางของนะคะไม่มีคนนั่งเราก็พับปรับลงมาได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ TOYOTA YARIS Cross คันนี้นะคะ ที่โบพาชมดูนะคะ จริงๆแล้วบอกเลยว่ารถคันนี้แทบไม่มีที่ติเลยนะคะ สักจุดเดียวนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่สวยสภาพเดิมนะคะ บอดี้เดิมหน้าหลังเดิมนะคะ แล้วก็ไม่มีการติดแก๊สนะคะ ที่สำคัญรถวิ่งใช้งานน้อยมากๆนะคะ ไมล์วิ่งแค่เพียง สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับ TOYOTA YARIS Cross นะคะ เครื่องพันสองคันนี้นะคะ รถเนี่ยแค่ สาม ปีเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่เขตปริมณฑลนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือนะคะลูกค้าอยากจะทักเข้ามา inbox มาในเพจก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ เรามีแอดมินคอยตอบนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงกับ TOYOTA YARIS Cross ที่โบรีวิวนะคันนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นัดวันเข้ามาได้นะคะ เงินเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถซื้อคันนี้ซื้อคนเดียวได้ พร้อมจบได้เลยนะคะและที่สำคัญบอกเลยว่าตอนนี้เรามีแคมเปญใหม่ๆ มาให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะคะ อยากจะได้บอกเลยว่ามาดูผ่านช่องเซลล์มาช่วยขายรถ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ จากราคาหน้าร้านจะอยู่ที่นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่นะคะ มาในช่องเซลล์มาช่วยขายรถ เราก็จะให้ราคาพิเศษกับลูกค้าแน่นอนนะคะ กับคันนี้เลยเหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีออกรถฟรีดาวน์นะคะ ที่สำคัญได้เงินเหลือกลับบ้านได้ด้วยนะคะ ก็ยังไงวันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสัปดาห์หน้าว่าจะมีรถสวยๆ คันไหนเข้ามาใหม่ หรือต้องการจะให้รีวิวรถรุ่นไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาในเพจของทางเราได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ